สอบแล้วก่อนจะเอามือ
สบายดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือกับพี่น้อง กับสองสไตล์สปิน ยังอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องสิไปหาหน่อไม้เปาะพี่น้องสปินก็ยังบ่เคยเห็นจักเถื่อหน่อไม้เปาะค่ะพี่น้อง
ไปสอนเป็นน้ำไปเบิ่ง
ไปลุ่นไปส้มกันกับสปินเลยพี่น้อง ตัดสะออนหญ้าดิพี่น้องหญ้าเพก จะเอางัวมากินเด้พี่น้องเอ้ย เห็นหญ้าแล้วกินหอดงัวพี่น้องเอ้ย ผู้อุดมสมบูรณ์บ้านเขาเจ้า
โอ้มันก็หายไปมาเลี้ยงแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดป่าหน่อไม้เปาะเลยพี่น้อง มาลุ่นน้ำกันเลยว่าหน่อเปาะเป็นแนวใด นี่พี่น้อง
เอาไว้แล้วหมอต่ำมันน่ะ
ว้าว ว้าวตัวหน่อไม้เปาะพี่น้อง โอ้ยงามอีหลีหน่อไม้เปาะอ่ะนะ กอมันคล้ายๆหน่อไม้บงพี่น้องแต่ว่าหน่อมันบ่คือพี่น้อง
หนอมันคือหนอไม่สาไฟ
เอามาเพิ่งดูนะ
นี่แหละ
นี่คล้ายๆหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ พี่น้อง
ใช้ไปทำอีกเพิ่มฮักได้เห็นเลย
นี่พี่น้องเอ้ย หน่อหน่อต่ำมันพี่น้อง
มามามาก็
หน่องามงาม พี่น้องหน่อไม้เปาะพี่น้องเอ้ยชะปิ่นกะ
เคยเห็นส่วน
เกิดมากับห้างก็เคยเห็นพี่น้อง บ้านชะปิ่นเนี่ยบ่ได้มีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ารสชาติมันจะเป็นแนวใด หน่อไม้สะหน่อไม้อันเปาะนี่ค่ะหน่อไม้สั่งไผ่พี่น้องเอ้ย
มัน
ค่ะหน่อไม้เลี้ยงน้องนะพี่น้องหน่อไม้ลวกนะพี่น้อง
ยุงตีนเนี่ยไม่มอนเอ้ย
อย่างน้ำตีนมันเลย
เออ
นะ
ถูกคอเราทั้งหลายอย่างนี้
อืม นี่พี่น้องก้อนนี้ลายหน่อเลยพี่น้องเอ้ย อ่าตัว หยอดงามงามไหม
สอบมาบอกมัน
บ้านเขาเจ้าละมีถูกนอนหน่อไม้เลยเนาะนะสองหน่อเคียงกันนะนะ เออนั่นแหละ
ก็เดียว
น่ะก้อนนะจ๊ะสองสามหน่อย
ปาดเอา
มูดกินได้น้ำกินเอาเอ้ยน้ำไม้นี่ น้ำไม้บ้านไหนเขาเลือกกินได้
เฮากะ เฮากะห้างก็เคยมาบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เพิ่นย้ายมาอยู่
นี่แหละ เขาเลือกกินได้หน่อไม้
จะมาอยู่นี่จักปีละป่ะ
ฮะ
มาอยู่บ้านจักปีละ
สิบสามปีเดียวนี่เลย
สิบสามปีละตะกี้เพิ่นก็อยู่บ้านเซาปิ่นนี่แหละพี่น้อง บ้านเดียวกัน
พี่น้องเดียวกันนั่นแหละ
อ่ะ พี่น้องอันเดียวกันพี่น้อง ได้ได้โอกาสก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาอยู่บ้านแก่งแฮดบ้านบ้านพัวเพิ่นพี่น้อง
เอามานะไม่หนู
ใหม่นะอุ้ยสะออนเด้
ยิบเลยนะ
เขามาเอาบดเนาะอันนี้เนาะ
แม่น เข้ามาน้ำลังเขาอุ้ย
นอมัน
ไปกระเจกกับเราคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อย่าหัวหยุมหัวหยองพี่น้องเพราะว่ามุนป่าหน่อไม้
<laughs> หม่วนป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องกำลังรุ่นหาหน่อไม้อยู่พี่น้อง
<laughs> ยังอยู่ป่าอยู่กันไหวคือเก่า บ้านเขาเจ้าบ่คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง มีเบิดทุกอย่างหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้เปาะเกิดมากับเพิ่งเคยเห็นเนาะเจ๊ก็เรา
นี่
ทางก็สิเคยเห็นหน่อมัน ตอนนี้ก็มีอยู่พี่น้อง ไอ้ใบหม่อนหักเอา
พูดอันหนึ่ง
อันนั้นมันต่ำโพดเราว่าบ่เอาใช่ไหม อืมโอ้ยงามอีพี่น้องเลย งามงาม
ตอบไม่ขายมันอาทิตย์แล้วเนาะ
อืม ว้าพี่น้อง ก้อนนี่พี่น้องงามอีพี่น้อง มีอยู่ท่านนี้มีอยู่ได้ นี่
เออ มันกอมา
ป้าโถเสียงอวดแล้วพี่น้อง พี่น้อง มันขึ้นเหี่ยวสูงเบิดเลยพี่น้องเลย
ตัวต่ำคอบด
อืม ข้างในก็มีนะมึงชาวสิไปหักเอาเองข้างใน อุ้ยงามเลยพี่น้องเลย อุ้ยอ่อนรวยอยู่ ก้อนนี้ก็ลายหน่อพี่น้องเลย ฮ่าตัว อวดอวดอร่อยพี่น้อง
เก็บมาเลยด้วย
อุ้ย อ่อนงามดี อืม อืม จะมาขักแท้นี่ พี่น้องเอ้ยอ่อนอ่อนหน่อไม้อันนี้ มีแต่ปลาหน่อไม้เปาะเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ก็มีแต่มันบ่ใหญ่พี่น้อง พี่น้อง โอ้โห อวดอวดเอาหลบพี่น้อง โอ้ งามดีพี่น้องเอ้ย ป้าก้อนนี่พี่น้อง สังลางอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าขากอะไร พี่น้อง อุ้ย อุ้ยขากขนาดเลย
โอ้ยสั่งด้วย
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันสั่นกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเองฮักเองพี่น้องเอ้ย ผูปลาตัว อืมหน่อใหญ่เลยพี่น้อง ปุ้ย อืม งามงามงาม อืมพี่น้อง อืมก็ โอ้ขาขนาดเลย เฮ้อ เฮ้อ เอิ่นกันแล้วพี่น้อง พี่น้อง งามเลย อืม ขาอันนี้พี่น้องเลย งามอันนี้พี่น้อง หักเอาหักเอาลูกพี่น้องเลย มีบัดขู่กอพี่น้องแถวมันเนี่ย ผู้ มีบัดขู่กอ หักม่วนมือขนาดเลยพี่น้อง หักอวดเอาอวดเอา ผู้ มีเบิดน้ำมันนี่พี่น้อง หลายแท่น้ำใหม่อันนี้นะ ม่วนเลยลิทั้งม่วนทั้งเมื่อย อืม พี่น้อง หักสองสามกอ หักปัญญาพี่น้องเลยป้าตัวพี่น้อง หักดังอวดอวดแล้วเจ๊กับเรา ป้า ขาขนาดเลยพี่น้อง มีมือกล้องครับมือเป็นมือกล้องเองเลยมันนี่พี่น้องเลย
สำคัญดูนี่
สั่นๆก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่คือหน่อไม้เปาะเพิ่นว่าพี่น้องบ้านเขาเจ้าเอิ้น แต่ทางถิ่นอื่นจะเอิ้นหน่อไม้หยังกะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
มาหลอกเก็บ ที่ไม่เท้าฮะกองไว้กองไว้
ผู้เอ้ย ขาดขนาดเลย เป็นไดเจกับเรา ผู้เจกับเราหักไว้พี่น้อง
พี่น้อง รอบสองกอดสามกอพี่น้อง
ป้าเสียเมื่อจากได้เจกับเราเฮาบาทนี่
บ่มีอีกแนวสีใส่อะไรบัดนี้
ป้า ห่อนห่อนพี่น้องเอ้ย ขาดขนาดนี่นะสปินกอเดียวนี่พี่น้อง กอเดียวนี่พี่น้องเอ้ย หักอวดเอาอวดเอา ขาดขนาดเลย ยังไม่ได้เบิดได้แต่สปินหักบ่เบิดซ้ำมาเบิ่งก้อนนี่พี่น้อง ป้าเพิ่นสิหัก ลายปะปะ
สี่อัน
สี่อันบ่
ห้าอัน
อืม
หักบ่
หักเลย ปูอ่อนๆในหน่อไม้อันนี้นะ
ว้าหักเอาอยู่ก็ยังได้ได้
อืม
มันอ่อนยังเหาะอยู่
บอกมันก็ได้
อือชอบเอาก็คักยังนี่
เอาไปเห็ดหน่อไม้ หน่อไม้ยังก็ไม่ทงเนาะ
อืม
เห็ดหน่อไม้ทง ผู้ กอเดียวนี่ อยากว่าเป็นซิปพี่น้องเลย
โอ้
อ่อนขนาดหน่อไม้อันนี้
คิดผู้แล้วบริยากว่าอย่างนี้แล้ว เอาตัวหักไปนำเนี่ยได้เด้
<laughs> ก็ละเป็นเศร้าก็มีแน่ ก็ละเป็นเศร้าก็มีพี่น้องเลย โพดโพหน่อไม้อันเปาะ บ้านเฮานี่ก็เดียวกับพ่อแกงเนาะคันไปหาเนาะ บ้านเฮานั่นเป็นชิปก็อย่างพ่อแกง
ก็ไปหัวหัก
หน่อไม้ หล่อหอบที่พี่น้องเลย เพื่อสิได้
ที่แห่งเต็ก เดินไม้กระแสนมาท่านตายน่ะ
ตะกี้แห่งไรกว่านี้
เขาเลือกกินไม้นั่น ถ้าบ่อยากน้ำไม้บงเขากินน้ำไม้ไรบ่อยากน้ำไม้ไรกินน้ำไม้กระแสน
ผู้แม่กระแซนก็มีติ
มันหักกับพวกกำลังเริ่มใหม่ยังเป็นขี้ตายเบิด
เออแม่กระแซนก็มีแต่ว่ามันเป็นขี้เพิ่นว่าพี่น้อง มันเป็นขี้แล้วมันกำลังแตกใหม่
มันยาวนะ
พอได้แล้วปัดประกันเอาเมื่อบ่อยากได้บ้านพี่น้อง
มีแต่ฮักสปิน
อวดอวดแล้วมันม่วนได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ฮักหักหักหวานเอาเมื่อนะบ่บ่มีปัญญา
มีแต่ฮักอวดอวดแต่ว่า บัดจะ
อ๋อ
เอาเมื่อ
เอาเมื่อบัดจะเอาเมื่อจังใด
ตัวมันยาวกับผู้ชาย ต้นขานี่นะ
อืม
หามเอาเด้อค่ะ
ประกันหามประกันแบกเอา เอาเสือกมามัด
เพื่อ
เอาเครือมามัด
โอ้
ผูก
เอาบุเบิด
กันเอาเครือได้พี่น้องผูกหิวเมื่อ
เอามีดไม้ห้าห้าสี่สองบอก
ไม่ใช้อันเครือหนึ่งใช่
คือหนึ่งอยู่พี่
มาแม่กัน
อืมห้าเป็น
นี่
โอ้ยผูกชนนั่นชนนี่จริงๆลานเลย
นี่
พ่อแหละคนหนึ่งจำนี่ค่ะอยู่หอดบ่
แมนหิว
อยู่หอดอยู่บ่
หอดอยู่ดอก
เอาคนนี้เกี่ยวกับ
บ่เหาะได้ฮักบ่ฮัก ฮักเอาฮักเอาสิ
<laughs> ม่วนพี่น้องตอนฮัก บัดสิเมื่อที่บาทนี่พี่น้อง
ขานถือ
จักสิเมื่อจังใด
มาสิเมื่อบ่มี บ่มีปัญญามา
เต็มกระสอบกับผิวพี่น้องเอ้ย
ใกล้
พอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี
พี่น้องไปแล้วพี่น้องลาเลยเด้อพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งเจ๊กับเราเด้อพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง